สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะในช่อง Panita Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็น VlogChristmas and Happy New Year นั่นเองนะคะเนาะก็มาเจอกันนะคะ ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะคะที่เราเนี่ยได้ทำการแกะพัสดุเหินเพื่อได้ดูกันไปนะคะ ซึ่งตกแต่งแล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้จริงๆเนี่ยเรามีแพลนว่าเราอยากจะซื้อของตกแต่งให้มันได้แบบมากกว่านี้นะทุกคนแต่ทุกอย่างก็คือหยุดชะงักและจบลงนะคะเมื่อเราเป็นไข้หวัดนั่นเองนะคะพอเป็นไข้หวัดแล้วเนี่ยมันป่วยหลายวันอะซึ่งปีทั้งปีอะเพิ่งเคยป่วยอารมณ์แบบไข้หวัดอะไรอย่างงี้นะก็เนี่ยแหละช่วงนี้เลยก็คือเป็นไปประมาณ เจ็ดแปด วันเลยนั่นเองนะคะก็เลยทำให้รู้สึกว่าหมด passion หมด energy นะคะทุกคนค่ะก็เลยรู้สึกว่าการสั่งก็คือหยุดลงไปเลยนั่นเองนะไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเหตุและผลอะไรนะคะทุกคนค่ะก็เลยเออได้เป็นประมาณเท่านี้นะคะเนาะแต่ก็ยังไม่จบเดือนเนาะใครจะรู้ว่าอาจจะแบบเออถึงวันคริสต์มาสจริงๆแล้วมันอาจจะได้มากกว่านี้ก็ได้นะคะแต่ก็นั่นแหละคิดไว้ก่อนนะทุกคนค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือ energy ยังกลับมาไม่เต็มร้อยนั่นเองนะคะเนาะก็มาเจอกันนะคะเวอร์ชันหน้าสดนะคะทุกคนค่ะประมาณนี้เลยนะก็จะมาลงสกินแคร์ที่อยากจะแนะนำบอกต่อทุกคนมากๆเลยนะคะเนาะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะตัวนี้เลยทุกคนค่ะนี่ คือ amglow นั่นเองนะคะหน้าตากล่องน้องเป็นประมาณนี้นะคะเนาะซึ่งอันเนี้ยเราใช้มาเดือนหนึ่งแล้วนะคะจะเดือนละเอออีกประมาณ สองถึงสาม วันก็ครบเดือนแล้วนะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นรูปแบบกล่องนะคะเนาะหรือว่า packaging ภายนอกของน้องนะคะเนาะซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเป็น amglow นะคะ Early Boost White Skin Serum นั่นเองนะคะเป็นเซรั่มบำรุงผิวนะคะทำให้ผิวเนี่ย glow หรือว่ามีความกระจ่างใสชั่วข้ามคืนนะคะเป็นเซรั่มที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะให้รูขุมขนเนี่ยแลดูกระชับช่วยลดเลือนนะคะริ้วรอยทำให้ผิวเนี่ยมีความแบบแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแลดูกระจ่างใสและช่วยลดความมันส่วนเกินบนใบหน้าด้วยนั่นเองนะคะเนาะสำหรับอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ก่อให้เกิดการอุดตันของรูขุมขนด้วยนะคะเป็นอะไรที่แบบดีงามมากๆแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการปกป้องริ้วรอยก่อนวัยฟื้นฟูกู้ผิวนะคะที่เสียให้กลับมาสมดุลและคงความชุ่มชื้นให้ผิวยาวนานยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะปริมาณสุทธิอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะซึ่ง หน้าตาน้องนะคะที่เป็นแบบขวดก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะเนาะก็ใช้ไปเกือบหมดแล้วนี่ทุกคน ก็คือใช้นะคะก็คือเช้าแล้วก็เย็นกันเลยทีเดียวนะคะเนาะซึ่งน้องก็ มีนะคะข้อมูลต่างๆ อันนี้ก็คือรูปเจ้าของแบรนด์นะคะ แล้วก็จะมีแบบสารสกัดต่างๆนะคะ ที่เขาบอกรายละเอียดต่างๆไว้ว่าเป็นเก้าสารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศนะคะเนาะที่ถูกคัดสรรเฉพาะรวมไว้ในสุดยอดเซรั่มฟื้นบำรุงผิวนั่นเองนะคะเนาะซึ่งข้างหน้าเนี่ยเขาเขียนมาเลยว่า เซเว่น in วัน นะคะหลักๆเลยนะคะช่วยในเรื่องของการปรับให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ลดจุดด่างดำรอยสิวผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ลดริ้วรอยทำให้ผิวเนี่ยมีความแบบตึงกระชับขึ้นนะคะ ช่วยให้ผิวเนี่ยแข็งแรงล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวเนี่ยได้แบบยาวนานด้วยนะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็คือกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวนั่นเองนะคะเนาะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะยังไม่หมดนะทุกคนเขาบอกว่าผสานพลังสารสกัดจากดอกอิมมอร์แตลนะคะ สาหร่ายสีแดง วิตามิน บี สาม นะคะ โซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะกลูตาไทโอน อาร์บูติน วิตามิน อี แล้วก็วิตามิน ซี ด้วยนั่นเองนะคะเพื่อผิวเนี่ยเปล่งประกายสุขภาพดีนะคะเนาะเนาะก็เป็นประมาณนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องหน้าตาเป็นแบบไหนนี่เขามาเป็นแบบนี้ ซึ่งเรานะคะก็จะนี่บีบแบบนี้เลย นี่ประมาณนี้นะคะไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะทุกคนค่ะ ก็ลงใช้ฝ่ามือแล้วก็ ทาหน้าเลย นี่ ทาแล้วเห็นได้ชัดนะคะว่าหน้าเนี่ยมันมีความแบบชุ่มชื้นนะคะไม่แห้งนะแล้วก็ทำให้การแต่งหน้าเนี่ยติดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะเนาะ ชอบใช้แล้วรู้สึกว่าเห็นผลนะตั้งแต่แบบอาทิตย์แรกเลยนะคะว่าผิวมันมีความแบบเงาเงาวาวๆโกลว์ขึ้นนั่นเองนะคะเนาะใช้ดีใช้แล้วรู้สึกว่าประทับใจนะคะไม่เสียดายที่แบบซื้อมาเลยทุกคนค่ะ นี่ซื้อมานะคะก็ซื้อมาคนละขวดนะคะเขาเป็นแบบขายแบบแพ็คคู่เนาะก็จะคนละอันกับแม่ซึ่งแม่เนี่ยเขาก็จะเป็นเอาในโหมดของเรื่องของการแบบแก้ฝ้าไปเนาะซึ่งเขามีปัญหาในเรื่องของฝ้าใช่เปล่าแต่เราอะมีปัญหาในเรื่องของการที่แบบหน้ามันไม่ค่อยกระจ่างใสแล้วก็มีจุดด่างดำอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะเนาะก็เลยแบ่งกันไปคนละขวดนะคะด้วยราคาเอ่อสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะก็เป็นประมาณนั้นเนี่ยลงผิวเสร็จแล้วนะผิวก็จะมีความแบบเงาเงาวาวๆแล้วก็โกโก้นะแต่ไม่ได้ทำให้หน้ามันนะทุกคนให้ความแบบชุ่มชื้นกับผิวแบบได้ดีงามมากๆนะคะแล้วก็มีความแบบนุ่มนะคะเนาะโอเคเป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะคะเดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาเมาท์มอยกันต่อค่ะ ทุกคนคะก็แต่งหน้าเสร็จนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็อยู่บ้านนะคะไม่ได้ไปไหนก็เลยแบบแต่งเพียงเท่านี้นะคะเนาะทีนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตกันนะคะเรื่องแรกเลยนะคะเราเพิ่งจะทำการสั่งซื้อกระเป๋ามานะคะเนาะก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะเนาะก็จะเป็นกระเป๋านะคะที่สำหรับคาดอกก็ได้หรือว่าคาดเอวก็ได้นั่นเองนะคะลายมีความแบบน่ารักเนาะซึ่งตอนสั่งซื้อเนี่ยเขาก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะก็จะเป็นสีเทานะคะก็คือที่ถืออยู่เนาะแล้วก็จะเป็นสีดำแล้วก็สีแดงนั่นเองนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันแหมว่าช่วงนี้เนี่ยคือพกอะไรยังไงกันบ้างเพราะว่าตั้งแต่เมีโควิดเพราะว่าต้องใส่แมสอะไรแบบนี้เนาะเราก็จะต้องแบบพกของแบบอารมณ์แบบเครื่องสำอางอะน้อยลงนั่นเองนะคะเนาะก็มาดูกันซึ่งซิปเนี่ยจะมีเพียงแค่ซิปเดียวเท่านั้นนะคะเปิดมาเนาะก็จะเป็นแบบเจอของเลยนั่นเองนะคะก็จะหยิบให้ดูทีละชิ้นซึ่งชิ้นแรกก็จะเป็นกระเป๋านะคะสตางค์นั่นเองนะซึ่งอันนี้ไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรนะก็คือจะเป็นของเก่าไม่รู้ที่มาที่ไปเหมือนกันนะว่าที่มาที่ไปคือมายังไงอะไรยังไงนะคะก็เลยเออรู้สึกว่าเอามาใส่ตังค์เพราะเราอยู่ในโหมดของแม่ค้าเนาะก็เลยจะต้องแบบว่าจัดระเบียบให้กับเอ่อตังค์นิดหนึ่งนะคะก็เป็นประมาณนั้นนะคะส่วนต่อมาก็จะเป็นกระเป๋าใบเดิมนะคะซึ่งใบเนี้ยก็ไม่ได้ถามว่าแบบมีตังค์ไหมก็ไม่มีนะใส่อารมณ์แบบพวกแบบบัตรประชาชนอะไรแบบนี้มากกว่านะอารมณ์แบบบัตรๆอะเนาะเออนั่นแหละเป็นประมาณนั้นส่วนต่อมานะคะก็จะมีสมุดนะคะเล่มเล็กเนาะซึ่งก็จะเอาไว้แบบจดออเดอร์นะคะว่าวันนี้ลูกค้าออเดอร์เท่าไหร่มาเอาประมาณกี่โมงนู่นนี่นั่นนะคะเนาะก็เป็นประมาณนั้นซึ่งซื้อมาสามเล่มยี่สิบบาทนะคะแบบนี้เนาะก็ซื้อมาด้วยกันทั้งหมดสองสีนะคะเนาะแต่ก็เอามาใช้สีเขียวก่อนนะจ๊ะอ่ะซึ่งต่อมา ก็จะเป็นปากกานะคะซึ่งก็ไม่ได้พกอะไรเยอะเลยนะทุกคนอย่างที่เห็นว่ากระเป๋ามันเล็กแล้วก็จะเป็นอันนี้ก็คือหูฟังนั่นเองนะคะก็คือ Small Talk เนาะไว้สำหรับแบบเสียบนะคะฟังเพลงนู่นนี่นั่นแต่ก็ยังไม่ได้ใช้เนาะก็ลืมบอกทุกคนไปหรือเปล่าว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่นะซึ่งก็เป็นโทรศัพท์ที่นั่งพูดกับทุกคนอยู่ตอนนี้นั่นเองนะคะเราเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วแปะไว้ให้นะคะเนาะนี่หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะเนาะแล้วก็ น่าจะประมาณว่าชิ้นสุดท้ายนะทุกคนนะเออก็จะเป็นอันนี้ลิปนะคะที่ทาวันนี้เลยนะคะเป็นของนะคะ Baby Bright นั่นเองนะนี่หน้าตาเป็นประมาณนี้ซึ่งเราเห็นว่าใบเฟิร์นเป็นพรีเซนเตอร์นะคะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยชอบความแดงอะไม่แดงไม่มีแรงเดินก็เลยซื้อมาซึ่งหน้าตากล่องนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นี่ทุกคนประมาณนี้เห็นปะมีความแบบแดงแดงฉ่ำๆนะคะเนาะเขาทาเขาแดงเพราะว่าเขาขาวแต่ดูแล้วดูเราทานะทุกคนสำหรับอันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นสูตรที่ไม่เปื้อนแมสนะคะถามว่าจากที่ใช้มาเนี่ยเปื้อนไหมมีบ้างแต่เล็กน้อยมากๆๆๆมากๆจริงๆเลยคือแบบเปื้อนน้อยอะทุกคนค่ะแทบแบบ แทบจะดูได้เลยว่าเฮ้ยทำไมมันเปื้อนแค่นี้เองอะไรแบบนี้แต่ก็อยู่ติดทนตลอดวันนะคะเว้นแต่ว่าเราจะไปกินอะไรที่มันแบบมีความแบบมันๆหรือว่าของทอดอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องมีหลุดบ้างเป็นธรรมดานะคะเนาะซึ่งอันนี้นะเขาบอกว่าติดทนลดคล้ำนะคะแล้วก็ไม่เลอะแมสด้วยนั่นเองนะคะด้านหลังเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกอะไรมากมายนะแค่บอกว่าเป็น Baby Bright นะคะ Mask Friendly Lip Tint นะคะเนาะที่คิดค้นมาเพื่อการใส่แมสโดยเฉพาะเลยนั่นเองนะคะเนาะเป็นทินเนื้อน้ำนะคะสีชัดติดทนแห้งไวไม่เหนียวเนื้อหนานะคะแล้วก็ไม่เลอะแมสอาจจะต้องพูดกันนิดหนึ่งว่าแห้งไวเนี่ยหมายถึงว่าแห้งในที่นี้ก็คือยังมีความรู้สึกว่าไม่ได้รำคาญปากไม่ได้แบบแห้งแกรกอะเข้าใจอารมณ์ไหมทุกคนก็คือแห้งก็คือหมายถึงว่าติดปากติดทนเฉยๆแต่ไม่ได้ทำให้ปากเนี่ยมันดูแบบแห้งดูแครกอะเออเป็นประมาณนั้นนะคะ ส่วนต่อมานะคะบอกว่าพร้อมบำรุงริมฝีปากนะคะดำคล้ำที่ดูเสียดสีนะคะจากหน้ากากอนามัยเนี่ยด้วยสารสกัดนะคะจากดอกเอเดไวส์นะคะก็ขึ้นชื่อนะคะว่าเป็นราชินีดอกไม้แห่งเทือกเขาแอลป์นั่นเองนะคะเนาะที่อุดมไปด้วยสาร antioxidant นะคะทั้งยังปกป้องริมฝีปากจากสภาวะแวดล้อมและแสงแดดนะคะโดยไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนั่นเองนะคะเป็นอะไรที่ใช้แล้วรู้สึกว่า ชอบนะคะเนาะราคาประมาณร้อยกว่าบาทถ้าจำไม่ผิดประมาณ ร้อยสามสิบเก้า ร้อยสี่สิบเก้า ประมาณนั้นแหละทุกคนนะก็นั่นแหละเป็นประมาณนี้นะจ๊ะซึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อลิปนะจ๊ะซึ่งเขาก็แบบมีความแบบติดอะแล้วดูดิ นี่มาในลักษณะแบบนี้ใช้งานง่ายนะคะเนาะก็จะเป็นสีประมาณนี้อ่ะให้ดูแบบใกล้ๆนี่สีแดงแบบนี้เลยนะคะเนาะแต่แห้งเร็วนะคะแล้วก็ติดทนด้วยนั่นเองนะคะเป็นแดงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทาแล้วสวยทาแล้วรอดนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบผิวขาวหรือว่าผิวเข้มแบบเราเนี่ยก็คือทาแล้วไม่บงแน่นอนนะคะเนาะก็เป็นประมาณนั้นก็เลยเอามาไว้ในกระเป๋านะคะพกตลอดเลยเพราะรู้สึกว่าเราต้องมีช่วงเวลาที่เราจะต้องแบบปลดแมสออกบ้างเช่นเวลากินนะคะเนาะก็เป็นประมาณนั้นก็อาจจะได้แบบเฮ้ยเห็นมีความแบบมีสีสันนิดหนึ่งนะคะเนาะก็นั่นแหละเป็นประมาณนั้นจ้ะอะทุกคนคะก็หมดแล้วนะคะสำหรับของในกระเป๋าเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากที่เหลือก็จะเป็นอารมณ์แบบพวก เอ่อเศษสตางค์นะคะแล้วก็จะเป็นแบบพวกบัญชีธนาคารอ่ะด้านในก็จะมีอีกหนึ่งซิปนะคะเนาะเนี่ยมีหนึ่งซิป นี่รูดได้นะจ๊ะเนี่ยก็จะมีแบบพวกเอ่อบัญชีธนาคารนะคะนี่ก็เป็นประมาณนั้นนะคะนั่นแหละทุกคนช่วงนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่เปิดกระเป๋าเราก็จะบอกว่าเราแบบโตแล้วอะเราก็อยากได้อะไรที่มันแบบว่าพกน้อยลงไม่ได้อยากจะพกอะไรเยอะแยะมากมายยิ่งถ้ามันแบบไม่ใช่หน้าฝนนะทุกคนไม่ต้องมานั่งแบบพกร่มนู่นนี่นั่นเราก็จะพกแค่ประมาณเท่านี้นะคะแล้วก็บวกกับโทรศัพท์นะคะที่อัดอยู่อีกหนึ่งเครื่องก็แค่นั้นเลยนะคะน้องไม่ได้พกอะไรมากมายก็อาจจะไม่ได้มาทำคลิปแบบเปิดกระเป๋าเหมือนเช่นเคยแบบได้เท่าดีแบบเท่าที่ควรอะทุกคนค่ะเพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆในกระเป๋าก็คือเป็นคนที่พกน้อยเพราะช่วงนี้ก็คือเข้าโหมดแม่ค้าเต็มตัวแล้วมันก็เลยอาจจะแบบไม่ได้อยากพกอะไรหนักหนามากมายนะคะเนาะอามาอัปเดตกันนิดหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องแรก เมื่อเอ่อเดือนพฤศจิกายนนะคะเดือนที่แล้วเนาะก็ในโหมดของวันเกิดนะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะก็มีแค่ไปทำบุญนะคะแล้วก็ได้เค้กนะคะสองก้อนด้วยกันนะคือจากแฟนก้อนหนึ่งแล้วก็จากเอ่อพี่ชายนะคะก้อนหนึ่งนะคะเนาะก็นั่นแหละได้อยู่ประมาณนั้นนะคะเนาะก็มาส่วนของเดือนนี้ ในโหมดก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็เหมือนเคยอย่างที่บอกเลยว่าเป็นแม่ค้านะคะแล้วก็รู้สึกว่าของอะมันค่อนข้างที่จะตีตลาดได้มากยิ่งขึ้นนะคะมีลูกค้ามากยิ่งขึ้นมันก็เลยอาจจะทำให้เราไม่ได้มีเวลาแบบมานั่งโม้นั่งเม้าท์มอยกับเพื่อนสักเท่าไรแล้วเราก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่มานะคะเดี๋ยวเราก็จะมาให้ดูกันนะคะแบบพอหอมปากหอมคอแวบๆๆเนาะจริงๆอะไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้ในโหมดของโทรศัพท์มากมายแต่เรารู้สึกว่าโทรศัพท์เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆยิ่งเราแบบ มานั่งทำ YouTube นะคะ จริงๆแล้วเราไม่ได้ทำ YouTube อย่างเดียวเนาะ อย่างที่บอกว่าเรามี Lemon แปด อีก แล้วก็ IG นะคะเนาะ แล้วก็ต่างๆอะที่เราทำอะ แล้วก็บวกกับการที่เราจะต้องขายของ คุยกับลูกค้า ติดต่อนู่นนี่นั่น มันก็ค่อนข้างที่จะเป็น เอ่อ การใช้นะคะ โทรศัพท์เสียส่วนใหญ่เลยนั่นเองนะคะเนาะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันต้องมีอะไรที่สำรองนะคะเนาะ เพราะว่าเครื่องเก่าอะ มันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอะ ค้าง มีความค้างบ้างแล้วนะคะเนาะ หรือว่าอาจจะแบบไม่ค่อยอยากจะโอเคกับเราสักเท่าไรแล้วนั่นเองนะคะ ก็เลยต้องหาความแบบสำรองนั่นเองนะคะเนาะ ก็คิดว่าเครื่องนี้น่าจะโอเคนะทุกคน เพราะว่าอัดมาก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่นะคะเนาะ เพราะว่าความจำเนี่ยน่าจะโอเคเลย ซึ่งบางอันเนี่ยอัดได้แป๊บๆๆๆก็คือมีความแบบตัดออก ตัดออกก็คือความจำไม่ได้นะคะ แต่สำหรับอันนี้ก็คือถือว่าโอเคเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะคะเนาะว่าน้องเนี่ยหน้าตาเป็นประมาณไหน ส่วนในหมวดของเรื่องเรียน ช่วงนี้ก็คือมีความเรียนอยู่แบบปกติเลยนะคะ ยังคงไปเรียนอยู่นั่นเองนะคะ ก็มีอาทิตย์ที่แล้วที่ไม่ได้ไปเพราะว่าป่วยนะคะ เป็นไข้หวัดนั่นเองนะคะเนาะ ก็เลยไม่ได้ไปพบปะคนอื่นนะ ก็ต้อง save ทั้งตัวเองแล้วก็ save คนอื่นด้วยเนาะ แต่ก็ไปตรวจมานะคะ ก็คือไม่ได้เป็นแบบโควิดเนาะ ก็เป็นไข้หวัดธรรมดาทั่วไปเลย เพราะว่าเริ่มมาจากครอบครัวใหญ่ก่อน แล้วก็มาเป็นแบบครอบครัวเล็กต่อๆมานะคะ ก็เลยแบบติดกันงอมแงมนะคะ นี่ก็ยังแบบไม่ได้หายดีนะ ก็เสียงก็คือยังแบบมาไม่ได้เต็มร้อย แล้วบวกกับเมื่อวาน เมื่อวาน อ่า ไปส่องกล้องทุกคน ไปส่องกล้อง อ่า ดูลำไส้เนาะ เพราะว่าเราก็เคยบอกว่าเราเป็นอารมณ์เหมือนกับ เอ่อกรดไหลย้อน โรคกระเพาะอะไรแบบนี้ใช่เปล่า ก็หมอนัดส่องกล้อง ซึ่งปกติเนี่ยก็คือมีคนที่ เอ่อ ทำวันเดียวกันทั้งหมด หก เคส หก ราย ซึ่งเราจะบอกว่าเราก็ดีใจไงว่า เออ เราได้เป็นรายแรกใช่ไหม ก็ดีใจว่า เออ ได้เป็นรายแรกก็น่าจะเสร็จเร็วนู่นนี่นั่น ซึ่งเราก็รู้ความจริงว่า อ๋อ รายแรกก็คืออารมณ์แบบพ่นยา ถ้าใครเคยส่องกล้องเนี่ยจะรู้ดีว่า อ๋อ มันเป็นอะไรยังไง ซึ่งอีก ห้า รายที่เหลือก็คือใช้อารมณ์แบบดมยาเลย ดมยาสลบก็คือแบบไม่รู้หรอกว่ามันจะมีอาการอะไรยังไงนู่นนี่นั่นไหม แต่ดิฉันก็คือพ่นยาเพื่อให้คอมันมีความแบบชาแล้วเอากล้องลงไปได้ ซึ่งจะบอกว่าทรมานมากทุกคนค่ะ หนเดียวก็คือไม่เอาอีกแล้วนะคะเนาะ ซึ่งผลออกมาก็คือปกติดีนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรยังไงเลย ก็มีความแบบเป็นโรคกระเพาะบ้าง ตามประสาคนที่กินข้าวบ้าง ไม่กินข้าวบ้างนะคะเนาะ เพราะว่าเราอะติดของหวานนั่นเองนะคะ ก็เป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะเนาะ ซึ่งสำหรับในช่วงของเดือนนี้เนาะ เป็นช่วงของเดือน เอ่อ ธันวาเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะต้องอัดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมใช่ไหม ซึ่งวันนี้เรามาอัดอะเป็นคลิปแรกก็คือวันที่ สิบ นั่นเองนะคะ ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้มีอะไรมากมายมานั่งเม้าท์มอยมาบอกให้เข้าใจกันว่า เฮ้ย อ้าว ทำไมป่านนี้ สิบ วันแล้วยังไม่ได้มีคลิปนะคะของ เอ่อ VlogChristmas and Happy New Year ลงเลย ก็เหตุและผลก็คือเปื่อยนั่นเองนะคะ ทำให้การแบบ มี energy มานั่งพูดคุยมันค่อนข้างที่จะหายไปเลยนั่นเองนะทุกคนนะก็นั่นแหละผ่านอะไรมาปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะคิดว่าอาจจะรวบรวมนะคะเป็นใช้แล้วชอบที่เหลืออีกซีซั่นหนึ่งซึ่งก็เป็นซีซั่นตั้งแต่กลางปีจนถึงสิ้นปีเนี่ยมาไว้ในคลิปวิดีโอด้วยนั่นเองนะคะแต่อาจจะไม่ใช่แบบ เอ่อวิดีโอนี้แน่นอนนะคะเพราะอาจจะทำให้ยาวจนเกินไปนะคะเพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะใช้แล้วรู้สึกว่าประทับใจมีค่อนข้างจะหลายชิ้นเช่นกันเนาะก็ยังอยู่กันแบบยาวๆเรื่อยๆก็หวังว่าทุกคนคงจะไม่หนีหายกันไปไหนก่อนนั่นเองนะคะเนาะพยายามที่จะมาอัปเดตกันนะคะให้ได้มากที่สุดนะคะเท่าที่ไหวนะเออต้องบอกว่าเท่าที่ไหวเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละก็หนึ่งเลยเป็นแม่ค้าแล้วนะคะก็อาจจะแบบยุ่งวุ่นวายนู่นนี่นั่นกับสองก็คือเราต้องเอ่อแบ่งเวลาไปเรียน กับสามเนี่ย มันก็ใช้ชีวิตประจำวันที่มันค่อนข้างที่เราจะต้องมีอยู่แล้วเนาะในโหมดของความเป็นแม่บ้างเป็นแม่บ้านบ้างนู่นนี่นั่นก็นานาจิปาถะนะคะแต่ของรีวิวเนี่ยจะบอกว่ามีค่อนข้างที่จะเยอะแล้วแน่นมากๆเลยนะคะตอนนี้คือซื้อมาก็คือแบบเต็มโต๊ะแล้วแต่ยังหาเวลาที่จะมานั่งเม้าท์มอยไม่ได้เลยนะคะวันนี้ชอบต่างหูคู่นี้มากมีความแบบ ธีมคริสต์มาสมากเวอร์อันนี้ถ้าจำไม่ผิดได้มาจาก SHEIN ใครสนใจไปดูกันได้นะประมาณ สามสิบสี่สิบ บาทเนาะก็นั่นแหละเอามาใส่ได้ในช่วงของเทศกาลนะคะถ้าไม่ใช่เทศกาลเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่าหงุดหงิดนะทุกคนเพราะมันมีความกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเห็นปะมันมีกระดิ่งอ่ะเออแต่มันก็สวยโอเคยอมใจได้นะคะตรงนี้เนาะก็นั่นแหละเป็นประมาณนั้นโอเคนะคะเดี๋ยวมีอะไรยังไงแล้วก็จะมาอัปเดตกันนะคะใน อี พี ต่อไปเนาะสำหรับ อี พี นี้ก็มาเม้าท์มอยกันนะคะมาบอกต่อนะคะผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดีนะคะก็จะมีอันนี้นะคะก็คือ amglow อ่ะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็เป็นลิปเนาะที่เราใช้นะคะก็จะเป็นของ Baby Bright นะคะสองชิ้นนี้เลยใครสนใจก็ไปเลือกซื้อราคากันได้ส่วนอันเนี้ยไปตามชื่อเอ่อ ตามชื่อด้านกล่องด้านหน้าเลยนะคะคือ amglow นะคะพิมพ์ไปเลยใน Facebook นะคะก็จะเจอแน่นอนนะคะนี่เป็นประมาณนี้เนาะส่วนอันนี้ซื้อได้ที่เซเว่นนะคะเนาะก็เป็นประมาณนั้นค่ะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่มีอะไรมากแล้วคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย